สามสิบเอ็ด นิสัยลักษณะของคนที่มีบุญมาเกิด สวัสดีกับทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Motiversity Thailand ในวันนี้ครับ วันนี้ผมอยากจะทำพอดแคสต์และพูดถึง สามสิบเอ็ด ลักษณะนิสัยของคนที่มีบุญมาเกิด เป็นบุคลิกภาพของผู้ที่มีบุญมาเกิด เราสามารถที่จะมองเห็นลักษณะนิสัยของคนเหล่านี้ได้ หรือจิตใจของเขานั่นเอง ทุกๆคนครับ ส่วนมากคนที่มีนิสัย เป็นคนที่มีบุญมาเกิดนะครับ จะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น ยึดมั่นในการทำดี ในคุณค่าของความเป็นคน และความเป็นของตัวเอง และยังมีลักษณะอย่างอื่นนะครับ ที่เราสามารถมองเห็นนะครับและนี่เรามาดูนะครับว่าไม่ต้องซีเรียสนะครับ และเราสามารถเรียนรู้และพัฒนาได้ เราสามารถดูได้นะครับในลักษณะจากการประพฤติของตัวเราหรือคนอื่นสังเกตดูนะครับ และนี่คือ สามสิบเอ็ด นิสัยลักษณะของคนที่มีบุญมาเกิดลักษณะของคนที่มีบุญมาเกิดนะครับ มักจะมีนิสัยที่แตกต่างจากคนทั่วไป เพราะลักษณะนิสัยเหล่านี้ครับ เป็นผลพวงมาจากการมีบุญมีกุศลนะครับ ที่สะสมมาส่งผลให้ชีวิตราบรื่น เจออุปสรรคน้อยครับ มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต ทั้งหมดนี้คือ สามสิบเอ็ด ลักษณะนิสัยของคนที่มีบุญมาเกิด ข้อแรกครับ หนึ่ง จะเป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใสยิ้มง่ายหัวเราะง่ายครับ คนที่มีบุญนั้นนะครับ มักจะมีจิตใจเบิกบาน มองโลกในแง่ดี แสดงออกถึงความสุข ผ่านรอยยิ้มและผ่านเสียงหัวเราะ สองครับ คนที่มีบุญมาเกิดนะครับ จะเป็นคนที่ใจเย็นนะครับ มีความอดทน ไม่วู่วาม สามารถควบคุมอารมณ์ได้ดี เผชิญปัญหาด้วยความใจเย็นสามครับ คนที่มีบุญมาเกิดนะครับ จะมีนิสัยนี้อย่างแน่นอนครับ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นครับ จะมีน้ำใจนะครับ ชอบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ชอบแบ่งปัน โดยไม่หวังผลตอบแทน สี่ครับ ลักษณะของคนมีบุญมาเกิดนะครับ จะรู้จักกตัญญูรู้คุณคนครับ เป็นคนที่สำนึกในบุญคุณ เทิดทูน และแสดงความกตัญญูสำนึกคุณต่อผู้มีพระคุณ ห้านะครับ จะเป็นผู้ที่ประกอบตนนะครับ อยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะครับ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น หกครับ ลักษณะนิสัยของคนที่มีบุญมาเกิดนะครับ จะเป็นคนที่ชอบใฝ่หาความรู้นะครับ รักในการเรียน ใฝ่หาสิ่งที่ดีครับ พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เจ็ดครับ ลักษณะของคนที่มีบุญมาเกิดนะครับ จะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นครับ เป็นคนที่ตั้งเป้าหมาย มีความพยายาม มีความอดทน จะทำมันจนกว่าจะบรรลุเป้าหมายในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจเอาไว้ แปดนะครับ ลักษณะของคนมีบุญมาเกิดนะครับ จะเป็นคนไม่บ่นนะครับ ไม่จมในชีวิตของตนเองหรือเรื่องราวของตนเองครับ คือเขายอมรับความเป็นจริงของชีวิตนะครับ ทำให้รู้และเข้าใจถึงระดับตัวตนของตัวเอง ลักษณะของคนมีบุญมาเกิดนะครับ ในข้อที่เก้าจะเป็นคนที่กล้า ไม่ค่อยกลัวสิ่งใดนะครับ สามารถเปลี่ยนตัวเองนะครับ เปลี่ยนความเข้มแข็งให้กลายเป็นความกล้าหาญได้นะครับ ทำให้ไม่ค่อยหวั่นไหวต่ออุปสรรคและปัญหาที่จะเกิดขึ้น สิบครับ คนที่มีลักษณะเป็นคนมีบุญมาเกิดนะครับ จะละอายต่อบาปครับ ไม่ชอบทำชั่วครับ หรือว่าสิ่งที่ไม่ดี สามารถควบคุมตัวเองได้ แม้แต่บาปเล็กน้อยนิดเดียวนะครับ ก็ไม่กล้าทำครับ สิบเอ็ดครับ คนที่มีบุญมาเกิดนะครับ จะไม่คิดมาก ไม่ฟุ้งซ่านนะครับ เพราะมันมีความสงบภายในตัวเอง มีความสว่างในตัวเองนะครับ ทำให้เกิดพลังแห่งความสงบของจิตใจตัวเองนะครับ ไม่มีเรื่องฟุ้งซ่านให้รำคาญใจ อาจจะมีนะครับ แต่เขาสามารถที่จะควบคุมมันได้นะครับ ไม่คิดให้เป็นทุกข์ ไม่คิดเอาทุกเรื่องทุกความคิดเข้ามา เมื่อทำแบบนั้นได้นะครับ ก็รู้สึกเบิกบาน เบิกบานใจทั้งกายและใจนะครับ สิบสองครับ รู้จักปล่อยวางนะครับ คนที่มีบุญนะครับ เขาจะไม่แบกเอาทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับ ฉะนั้นเขารู้จักปล่อยวางครับ ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น สิบสาม นะครับ จะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีครับ เป็นคนที่คิดบวกมากๆครับ หามุมมองดีๆ แล้วก็มองแต่สิ่งดีๆนะครับ จากทุกสถานการณ์ ที่มันเกิดขึ้น สิบสี่ นะครับ ลักษณะนิสัยของคนที่มีบุญนะครับ จะเป็นคนที่สุขุมนะครับ รอบคอบครับ ควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ดี ใจเย็นสุขุม คิดก่อนทำนะครับ จะพูดอะไรนะครับ ก็คิดก่อนเสมอ จะลงมือทำอะไรนะครับ ก็คิดก่อนทำ สิบห้า นะครับ ลักษณะนิสัยของคนมีบุญมาเกิดนะครับ จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ นั่นก็คือเป็นคนที่มีความเมตตา เมตตาต่อทุกคนนะครับ เมตตาต่อสัตว์ เป็นคนที่ใจดี อบอ้อมอารี เป็นคนที่ชอบ ช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ สิบหก นะครับ จะเป็นคนที่มีสัญชาตญาณที่ดีมากครับ ตัดสินใจอะไรก็แม่นยำ เลือกเดินทางชีวิตตัดสินใจเรื่องราวต่างๆได้อย่างถูกต้อง และเลือกได้อย่างเหมาะสม สิบเจ็ด ครับ เป็นคนที่เรียนรู้อะไรก็โอ้ มันเข้าใจได้ง่ายครับ เข้าใจสิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็ว จดจำข้อมูลได้ เรียนรู้ทักษะใหม่ๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิบแปด ครับ คนที่มีบุญมาเกิดนะครับ จะมีลักษณะบุคลิกภาพแบบนี้เลยนะครับ นั่นก็คือ มีเสน่ห์ในตัวเองนะครับ เป็นคนที่ดึงดูดใจผู้คนได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงครับ ผู้คนจะรู้สึกดีอยากอยู่ใกล้ เมื่ออยู่ใกล้แล้วครับ รู้สึกอบอุ่นเป็นกันเอง มีพลังงานที่ดีนะครับ และมีความรู้สึกว่าเวลาเราอยู่ใกล้คนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชาย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงนะครับ รู้สึกถึงความปลอดภัยเมื่ออยู่ด้วย สิบเก้า นะครับ ลักษณะคนมีบุญมาเกิดนะครับ จะเป็นคนที่ปรับตัวได้เก่ง ยืดหยุ่นกับสถานการณ์นะครับ และสามารถปรับตัวเองเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นบุคคล เข้ากับคนอื่นได้ได้ง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมที่ทำงานที่ ต่างๆนะครับ หรือเป็นสภาพแวดล้อมใหม่ๆนะครับ สามารถปรับตัวได้เก่งมากครับ ปรับตัวได้ดี ไปอยู่ที่ไหนก็ได้ครับ สามารถปรับตัวตามสถานการณ์ได้ อันนี้มันทำให้ผมคิดถึงเรื่องราวนะครับ เราเคยไปต่างสถานที่ไหมครับ มักจะนอนไม่ค่อยหลับนะครับ ผมว่าอันนี้น่าคิดนะ ใครที่นอนไม่หลับนะครับ แสดงว่าคุณเป็นคนที่ไม่มีบุญมาเกิดนะครับ <laughs> ผมเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ไม่ถึงสามนาทีนะครับ หัวตกถึงหมอนก็เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> เจอกันอีกทีก็มอร์นิ่งตอนเช้านู่นแล้วครับ ยี่สิบ ครับ คนที่ลักษณะบุคลิกภาพเป็นคนที่มีบุญมาเกิดนะครับ เขาจะมีความคิดสร้างสรรค์ เขาจะมีไอเดียใหม่ๆ คอยพูดออกมาคิดออกมาอยู่เสมอ และเป็นคนที่มองหาวิธีการใหม่ๆนะครับ ในการแก้ไขปัญหา ในการพัฒนาสิ่งต่างๆ ให้มันดีอยู่เสมอ ยี่สิบเอ็ด ครับ ผมเชื่อ หลายๆคนนะครับ ต้องการสิ่งนี้มากเลยนะครับ นั่นก็คือ คนที่มีบุญมาเกิดนะครับ จะมีเรื่องราวของ โชคลาภเข้ามาเกี่ยวข้อง เจอโอกาสดีๆมากกว่าคนอื่นครับ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ง่ายมากนะครับ โดยที่อาจจะไม่คาดคิด คือทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับ มันเหมือนกับว่ามันมีบางอย่างอะไรนะครับ ที่หนุนหลังเขาอยู่นะครับ เขาทำอะไรมันก็ก้าวหน้าเติบโต ในด้านหน้าที่การงานก็เติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองเอารุ่งเรืองเอานะครับ ยี่สิบสอง ครับ ลักษณะคนที่มีบุญมาเกิดนะครับ จะเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรง สุขภาพดีครับ ไม่เจ็บ ไข้ได้ป่วยนะครับ มีภูมิคุ้มกันที่ดีมากครับ ยี่สิบสาม ครับ อันนี้เป็นของผมเลยนะครับ เป็นคนที่นอนหลับง่ายมากครับ ใครก็ตามนะครับ ที่เป็นคนที่นอนหลับง่ายนะครับ แสดงว่าคุณเป็นคนที่มีบุญมาเกิดครับทุกคน เย่ นานๆทีจะมีสิ่งดีๆเหมือนกับเขาบ้าง <laughs> ยี่สิบสี่ ครับ คนที่มีบุญมาเกิดนะครับ จะ รู้สึกขอบคุณในสิ่งที่ มีอยู่รอบตัวเขาครับ เห็นคุณค่าในสิ่งที่ตนเองมี และแสดงความขอบคุณต่อสิ่งดีๆ ที่เข้ามาในชีวิตอยู่เสมอ ยี่สิบสอง นะครับ จะเป็นคนที่รักในความสงบนะครับ เป็นคนที่ใจเย็น สบายใจ รู้สึกสงบ เป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันวุ่นวาย ยี่สิบสาม ครับ ลักษณะนิสัยของคนที่มีบุญมาเกิดนะครับ จะไม่ชอบโต้เถียงในเรื่องที่มันไม่ประเทืองปัญญาครับ ยี่สิบสี่ ครับ ลักษณะนิสัยของคนที่มีบุญมาเกิดนะครับ จะเป็นคนที่ขยันนะครับ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น เป็นคนที่แอคทีฟนะครับ กระตือรือร้นในการทำงาน พวกเขาไม่หยุดนะครับที่จะพัฒนาตนเอง และพัฒนาสิ่งที่มันอยู่รอบๆตัวเขาครับ ขยันขันแข็ง เอาการเอางานนะครับ ยี่สิบห้า นะครับ ลักษณะนิสัยคนมีบุญมาเกิดนะครับ จะไม่สุงสิงกับสิ่งที่มันเป็นอบายมุขนะครับ หรือว่าเป็นพวกสารเสพติดต่างๆนะครับ ยี่สิบหก นะครับ ลักษณะนิสัยของคนที่มีบุญมาเกิดนะครับ จะมีนิสัย นิสัยอ่อนโยนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชาย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงนะครับ จะมีความอ่อนโยน รักตัวเองนะครับ ผู้ที่มีบุญมาเกิดนะครับ จะเคารพ และรักในตนเองอย่างดี และมีเวลาสำหรับตนเองในการพักผ่อนในการดูแลตนเอง ยี่สิบเจ็ด ครับ ลักษณะนิสัยบุคลิกที่โดดเด่นของคนที่มีบุญมาเกิดนะครับ จะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงครับ พวกเขานะครับเป็นคนที่โอ้ปฏิบัติตนตามหลักการ และความเชื่อของ สิ่งที่เขาเชื่อและสิ่งที่เขาได้รับมอบหมาย เวลาได้รับงานมอบหมายนะครับ เขาทำออกมาได้ดีมากนะครับ ยี่สิบแปด ครับ ลักษณะนิสัยของคนที่มีบุญมาเกิดนะครับ จะเป็นคนที่มีความสุขนะครับ เวลาช่วยเหลือคนอื่นนะครับ จะรู้สึกถึงความปิติความสุข และชอบช่วยเหลือสังคม ชอบช่วยเหลือคนอื่น และสนับสนุนผู้อื่นนะครับ โดยไม่ได้หวังสิ่งใดเป็นการตอบแทนด้วย ยี่สิบเก้า ครับ ลักษณะนิสัยของคนที่มีบุญบังเกิดนะครับ จะเป็นลักษณะ ชอบช่วยเหลือคนอื่น และเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นนะครับ จะคอยพูดให้กำลังใจกับคนอื่นนะครับ และหนุนใจคนอื่นเวลาที่พวกเขาทุกข์ใจ เวลาที่พวกเขามีปัญหานะครับ จะเข้าไปช่วยเหลือ อาจจะไปรับฟัง อาจจะไม่ได้พูดหรือบอกกล่าวเพียงอย่างเดียวนะครับ เพียงแค่ไปเป็นเพื่อน จับมือกุมมือ รับฟังปัญหาผู้คนเหล่านั้นนะครับ เต็มใจ กับคนที่เป็นทุกข์นะครับ แล้วก็เป็นทุกข์เป็นกำลังใจ ขณะที่คนอื่นมีความสุขนะครับ ก็มีความสุขกับเขานะครับ ไม่ได้มีความอิจฉาในความสุขความสำเร็จของคนอื่น สามสิบ ครับทุกคน คนที่มีบุญมาเกิดนะครับ จะเป็นคนที่เชื่อมั่นในพลังของตนเอง เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในความสามารถของตนเอง และพร้อมที่จะเป็นผู้นำตัวของตัวเขาเอง สามสิบเอ็ด ครับ คนที่มีบุญมาเกิดนะครับ จะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีมากนะครับ และเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรนะครับ ก็เต็มไปด้วยเพื่อนที่ดีนะครับ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่สง่างาม สง่างามมันหมายความว่าเขามีทัศนคตินะครับ ที่ดี และเป็นทัศนคติที่ดีมากต่อสภาพแวดล้อมและความสำคัญ ต่อสันติสุขในชีวิตในแต่ละวันในชีวิตประจำวัน ทุกคนครับ นี่เป็นเพียงแค่ลักษณะนิสัยของคนที่มีบุญมาเกิดนะครับ ซึ่งเขาสามารถเข้ากับคนอื่นได้ง่ายนะครับ เป็นที่น่านับถือนะครับ ในสังคมและในหมู่เพื่อนฝูงนะครับ เรามักจะเห็นผู้คนเหล่านี้นะครับ อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น ช่วยผู้อื่นนะครับ พบกับความหมายในชีวิตหรือหลักธรรมใดๆก็ตามนะครับ รับรู้และสามารถเรียนรู้ คนเหล่านี้นะครับ มีความกระตือรือร้น มีความแอคทีฟ ที่จะพัฒนาตัวเองและชอบช่วยเหลือคนอื่นนะครับ มองโลกเต็มไปด้วยพลังดี มีความมุ่งหวังในการสร้างความสุขให้กับคนรอบข้างและตัวเอง โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตัวหรือประโยชน์ส่วนตนนะครับ อย่างไรก็ตามครับทุกคน ความมุ่งมั่นในการช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ ที่เราอาจจะไม่ละเลยความสำคัญของการดูแลตัวเองด้วย ฉะนั้นจึงฝากไว้นะครับทุกคนเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราต้องรักษาสมดุลในชีวิตของตัวเราเองต่อตนเอง ในขณะที่เราช่วยเหลือคนอื่นนะครับ เราจะต้องไม่เดือดร้อนด้วยนะครับ และนี่เป็น สามสิบเอ็ด ลักษณะนิสัยนะครับของคนที่มีบุญมาเกิดนะครับ เราสามารถดูได้ผ่านลักษณะนิสัยของเขา ผ่านการกระทำ ผ่านผลลัพธ์นะครับ หากอยากสร้างผลบุญที่ดีนะครับ ให้หมั่นทำความดี คิดดี พูดดี ทำดี ช่วยเหลือผู้อื่น รักษาศีลภาวนา ให้ความเมตตา แผ่เมตตาของเรานะครับ อุทิศส่วนกุศลเหล่านี้นะครับ มันจะส่งผลให้ชีวิตของเราราบรื่น เจออุปสรรคน้อยใหญ่นะครับ เราจะสามารถผ่านอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ และผมอยากจะฝากเป็นข้อคิดให้สำหรับทุกคนนะครับ ลักษณะนิสัยของคนที่มีบุญเหล่านี้นะครับ เป็นการเริ่มต้น เป็นการสะสม ส่งผลให้ชีวิตผู้คนเหล่านั้นครับราบรื่น แม้ว่าจะเจออุปสรรคน้อยใหญ่นะครับ มันก็ทำให้เขามีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต ทุกคนครับ การมีบุญนะครับ มันไม่ได้หมายความว่า มันไม่ได้แปลว่าชีวิตของเราจะสมบูรณ์แบบ มันไม่ได้หมายความว่าการที่คุณมีบุญมาเกิดนะครับ จะไม่พบกับปัญหา จะไม่มีปัญหา แต่มันหมายถึงการที่คุณมีพลัง การที่คุณมีสติ การที่คุณมีปัญญา ในการเผชิญกับปัญหาเหล่านั้น และสามารถผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ ทุกคนครับ การบ่มเพาะพัฒนานิสัยที่ดี มันคือการสร้างบุญ ส่งผลดีต่อชีวิตของเราทั้งในปัจจุบัน และในอนาคต และทั้งหมดนี้โดยช่อง Motiversity Thailand ผม Lice Walker สวัสดีครับ